สิบ บวก หนึ่ง ตลับนะครับลื่นมากๆเลย แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเฟืองนะครับ Super Strong Driver Gear ของทาง G-Max สวยมากเลยภายในนะครับเดี๋ยวให้แกะให้ดูสวัสดีครับวันนี้น้าไทยมากับรอกนะครับขวัญใจชาวบึงสำราญนะครับหรือคนที่ไปเหยื่อสดนะครับงานทะเลน้ำลึกนะครับกับเจ้า
Wow.
G-Max DOGTOOTH นะครับ DOGTOOTH นะครับเขาจะมาในกล่องแบบนี้เลยกล่องใบใหญ่ๆนะครับสวยๆตัวนี้มีแต่เบอร์ เจ็ดพัน นะครับมีอยู่ด้วยกันสองสีนะครับที่ร้านน้าไทยก็จะมีสีนี้เลยสีดำทองนะครับดำทองก็จะได้ knob ทรงกลมแบบนี้แล้วก็สีม่วงนะครับสีใหม่สีใหม่ก็จะได้ knob เป็นทรงนี้ทรงตัวทีนะตัวนี้จับเด็กแรงได้ดีนะครับโดนใจสายปลาบึกเลยนะบึงสำราญเนี่ยใช้ได้นะครับปลาไซร้อยเอาอยู่ด้วยรอกนะครับกำลังเบรกเนี่ยสูงถึงสามสิบกิโลนะครับอัตราทดเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง นะครับ สี่จุดหนึ่ง ก็คือหมุนนะครับหนึ่งรอบเนี่ยมันจะหมุนไปทั้งหมดสี่รอบนะตัวนี้เฟืองมันเป็นเฟืองแบบเขาเรียกว่าเฟืองที่มันเป็นตัวหยาบนะครับไม่ใช่เฟืองละเอียดทำให้รอกนะครับขึ้นมือได้ยากแข็งแรงทนทานนะครับลูกปืนตัวนี้สิบ บวก หนึ่ง ตลับนะครับลื่นมากๆเลยแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเฟืองนะครับ Super Strong Driver Gear ของทาง G-Max สวยมากเลยภายในนะครับเดี๋ยวให้แกะให้ดูตัวนี้นะครับมีซีลยางกันน้ำด้วยนี่จะเป็นซีลนะครับกันน้ำเข้าห้องเครื่องนะแล้วก็ตัวกิ๊กเสียงนะครับที่ปรับเบรกก็จะเป็นถ้วยแบบนี้สวยงามมากเปิดมาด้านในนะครับหลายๆคนตกใจนะครับแกนเขาใหญ่มากเลยสิ่งที่เจอตอนแรกนะครับคือแกน แกนตัวนี้แข็งแรงนะครับเล่นปลาใหญ่ได้ไม่สะท้านนะระบบกิ๊กเสียงก็จะเป็นตัวนี้ เฟืองทองเหลืองนะครับอย่างดีแข็งแรงทนทานนะครับกิ๊กเสียงหักยากแล้วก็ด้านในนะครับก็จะเป็นเฟืองแบบเออเป็นตัวกิ๊กเสียงแบบสปริงอย่างนี้เลยแล้วก็มีลูกปืนนะครับด้านในด้วยทำให้หมุนได้ลื่นนะครับลูกปืนสิบบวกหนึ่งตลับ โหแล้วดูแกนเอาเนี่ยใหญ่เทียบเท่ากับนิ้วก้อยนะไทยได้เลย
Wow.
แน่นอนครับปลาใหญ่เอาอยู่เล่นได้สบายๆนะครับใครที่ชอบนะครับสายตกบึกนะครับบึงสำราญไม่รู้จะใช้รอกตัวไหนดีนะครับอยากได้รอกเท่ๆนะครับดีไซน์สวยก่อนเลยนี่ดีไซน์สวยมาก แขนทรงนี้นะครับหายากนะแล้วราคาเนี่ยไม่แพงนะครับไม่ถึงหมื่นและไทยแนะนำเลยว่า G-Max เป็นอีก choice หนึ่งที่น่าใช้นะครับค่าตัวอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับใครอยากได้จัดได้ในตะกร้าเหมือนเดิมนะครับฝากด้วยกับตัวนี้เลยเจ้า G-Max DOGTOOTH นะครับได้หมดไม่ว่าจะเป็นทะเลน้ำจืดนะครับตัวนี้รับจบนะครับงานสายเหยื่อสดงานปลาบึกต้องตัวนี้เลย G-Max DOGTOOTH ครับขอบคุณครับ